ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต้นไม้ของเทวดาชั้นเดวดึงชนิดใดชนิดหนึง่งต้นปาริชัตตกะโลกกล่าวว่าเป็นยอดของต้นไม้เหล่านั้นแม่ฉันใดโพธิปักขิยธรรมเหล่าใดเหล่าหนึง่งปัญญีสีบัณฑิตกล่าวว่า เป็นยอดแห่งโพธิปักขียธรรมเหล่านั้นเพราะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนภิกษุทั้งหลายโพธิปักขียธรรมเป็นฉนหนคือสตินรีเป็นโพธิปักขียธรรมย่อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้วิริยินรีย เป็นโพธิปักขียธรรมย่อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้สตินีเป็นโพธิปักขียธรรมย่อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้สมาธินีเป็นโพธิปักขียธรรมย่อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ปัญญีเป็นโพธิปักขียธรรม ย่อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต้นไม้ของเทวดาชั้นดาวดึงชนิดใดชนิดหนึ่งต้นปาริชัตตกะโลกกล่าวว่าเป็นยอดของต้นไม้เหล่านั้นแม้ฉันใดโพที่ปักคียธรรมเหล่าใดเหล่าหนึง่ง ปัญญีนีบัณฑิตกล่าวว่าเป็นยอดแห่งโพธิปักขียธรรมเหล่านั้นเพราะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ฉันนั้นเหมือนกัน